ขออภัยนะกดนะทนายสายโจรทนายสีเทาอย่างนั้นมาผมถามเอาคุณเคลียร์สิงั้นผมก็สงสัยนะ
โจร อย่าเรียกผมว่าฮีโร่ ผมเป็นโจร
ให้เงินเดือนผมนะครับในการที่ผมเนี่ยดูแลเรื่องของเขาในประเทศไทยทุกอย่างเรื่องธุรกิจนะครับแล้วก็ เรื่องที่เขามีปัญหาอยู่ที่ต่างประเทศด้วย
เย้มันเป็นเซเลบ เรื่องหนึ่งลืมไป ว่าไอ้ตั้มมันจะทำพนันออนไลน์กับไอ้ซัว
21 คน มีความผิดฐานร่วมกันเปิดเว็บพนันชื่อว่าหวยสด plus มาเก๊า888 และอีกหลายเว็บไซต์ ซึ่งจำเลยทั้งหมดเนี่ยให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
เงินเดือนเขาก็เปลี่ยนเป็นให้ทุนผมนะครับมาก้อนหนึ่งคือไม่ต้องไปพูดถึงเงินบาทไทยนะครับ
ไอ้ตั้มมันจะทำพนันออนไลน์กับไอ้ซัวก็เลยได้ประโยชน์ตรงนี้
เขาเคยให้ผมมา2 ล้านยูโร2 ล้านยูโรครับ
อะไรนะ
2 ล้านยูโร
พี่อาจ
ที่เป็นตัวแทนไอ้ซัวมาเล่นงานผม ผมเพิ่งนึกออก
70 ล้านอ่ะ
ประมาณ
70 ล้าน
ใช่ครับ
พูดเป็นเล่นน่ะใครจะมาให้เงินคุณ70 ล้าน
คือมันเป็นเรื่องปกติของเขานะ
ความจริงเราให้ความเป็นธรรม อย่างน้อยๆเนี่ย น้องให้ผมยังไม่มากเท่านั้นเลย แค่คนเราให้มาสักถูกเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ คนเรามีเงินได้มันก็หมดได้แต่ถ้าจะให้ทนายตั้ม70 ล้านเอามาให้ญาติพี่น้องที่ไม่
เคยเหรอ
ไม่เลยครับ
พูดเป็นเล่นน่ะแนะนำรู้จักเขาหน่อยสิ
ผมยอมรับโดยสดุดีผมไม่เคยบอกว่าผมเป็นฮีโร่ไอ้สังคมไทยเนี่ย ฮีโร่มันตายหมดแล้ว มันตายไปหมดแล้วมันไม่เหลือแล้ว ในสังคมนี้มันเหลือแต่โจรอย่างผมนี่นะครับที่จะใช้ปราบโจรด้วยกัน ผมบอกเลย
ที่จะแบบไปซื้อได้นะถือว่าอยู่ดีก็มีเงินเข้ามาก็ไปซื้อใช้ชื่อตัวเองเนี่ย มันดูแล้วก็คือกระบวนการ
มุมหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวนะขายกันได้อย่างนี้เลยหรือ
ขายได้เหรอมันไม่ใช่ สมบัติชาติเหรออ่ะพูดอย่างนี้ถูก
อ๋อมันไม่ได้แบบขายเสื้อขายกางเกงใช่
มันเกาะนะ
นะคะ
ใช่ที่ดิน
เกาะขามเนี่ยคือเขาขึ้นชื่อนี่คุณผู้ชมมันสวยจริงๆนะ แบบเป็นมรกต
มีความคืบหน้าไปมากนะครับเราตรวจพบว่าจากโนมินีต่างๆเนี่ยไปซื้อพวก ทรัพย์สินเช่น ที่ดินสนามกอล์ฟต่างๆเนี่ยซึ่งดูแล้วไม่มีรายได้ขึ้นมาที่จะเหมาะที่จะไปซื้อได้นะถือว่าอยู่ดีก็มีคนไปซื้อใช้ชื่อตัวเองเนี่ยมันดูแล้วก็คือกระบวนการในการเคลื่อนย้ายเงินจากการร่วมการเล่นการพนันเนี่ยครับ
สารวัตรสัวบอกว่าพฤติกรรมเครือข่ายเว็บพนันนี้เนี่ยจะเอาเงินที่ได้จากเว็บการพนันเข้าระบบบัญชีม้าแล้วค่อยโอนเข้าบัญชีคนในเครือข่ายนำไปแปลงเป็นทรัพย์สินค่ะส่วนใหญ่ก็อย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ที่เราอินเสิร์ตให้ดูเนี่ยนะคะมักจะเป็นที่ดินแล้วก็อสังหาริมทรัพย์ธุรกิจเกี่ยวกับบริษัทแลกเงินต่างประเทศรับทำโปรแกรมเกมและกราฟิก มี7บริษัทที่เกี่ยวข้องกับการประกอบธุรกิจการพนันและเว็บไซต์การพนันออนไลน์ซึ่งปีที่ผ่านมา
มันนอกเลยผมไม่รู้พี่อัดฟังไปด้วยกันนะพี่อาจจะทะเลาะกับเขาหรือฟ้องเขาใหม่ได้เลยนะ
เอาอีกแล้ว
<laughs>
แต่ทนายตั้มพูดไปเช่นนั้นก็เหมือนเป็นการจะ อะไรล่ะ แกคิดว่าแกจะถูกแกถือกฎหมายอยู่หรือเปล่า แล้วกฎหมายตัวนี้แกสามารถทำอะไรแกไม่ได้ ก็ให้น้องสู้ต่อไปเป็นกำลังใจให้ครับ
ที่ เขาให้ผมมาโดยเสน่หาจริง
ขอโทษเขาเป็นเมียคุณอีกคนหนึ่งเหรอเขาถึงให้คุณขนาด
ไม่ใช่ครับ
มันไม่มีฮีโร่ในสังคมไทยอีกแล้ว
จ่ายเงินอะไรกันมากกว่า
อธิบายตรงประเด็น
อันนี้คือบ้านค่ะบ้านที่ซื้อไว้ที่ฝรั่งเศส คือบ้านหลังนี้ซื้อไว้ให้ลูกตั้งไปรับรองเด็กว่าพี่ช่วยเหลือให้ ลูกตั้งทั้งหมดอะไปเรียนต่อที่นั่น ก็ปูทางปูเสือไว้
ส่วนแม่ของคุณอ้อยเองก็บอกว่าเป็นห่วงลูกสาวมากนะถึงจะมีครอบครัวมีเงินมากมายแต่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้หรอกคนเป็นแม่น่ะก็เคยเตือนลูกสาวแล้วว่าอย่าไว้ใจใครอย่าเชื่อคนนอกกับคนในครอบครัวนะลูกตอนนี้ก็อยากให้ลูกสาวกลับมาหาเยี่ยมที่บ้านบ้าง
ห่วงเขา ก็บอกเขาอยู่อ้อยอยู่เฉยๆไปไหนลูกก็บอกเขาอยู่ แต่เขาไม่ฟังเขาไม่เชื่อ
นี่ก็คือเขามีเงินมีทองเนาะมีเงินกังวลเรื่องอะไรบ้างแม่
ไม่กังวลเรื่องเงินเขาเป็นห่วงชีวิตเขาแค่นี้เอง
เงินไม่ทอง
แต่ลูกพี่ลูกน้องของคุณน้อยก็บอกว่าอ้อยเป็นคนใจดีใจใหญ่มีก็แบ่งให้คนอื่นเสมอเป็นผู้ให้ด้วยล่ะถึงประเด็นที่เป็นข่าวอยู่เนี่ยก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแกเชื่อใจคนอื่นมากเกินไปหรือเปล่า
หลังจากที่เจ๊อ้อยเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วนะฮะ ล่าสุดเนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยตรวจสอบแล้วทนายเนี่ยเขาอยู่ที่ปากช่องโคราชนั่นแหละครับอยู่ระหว่างการพักผ่อน
ค่ะ
เดินทางมาก็เหนื่อยนะ
บินตั้งหลายชั่วโมงใช่ไหม
และอยู่ระหว่างการเตรียมพยานหลักฐานเพื่อจะเข้าให้ข้อมูลกับทางตำรวจด้วยจะเมื่อไหร่ วันไหนเดี๋ยวต้องรอติดตามเพราะนี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อตอนช่วงเดือนกันยายนใช่ไหมฮะที่เจ๊อ้อยแล้วก็สามีชาวต่างชาติมิสเตอร์เดวิดเนี่ยเขาเดินทางมามอบสนามบาสเกตบอลและก็สนามเด็กเล่นของชั้นอนุบาล ที่โรงเรียนวัดพนมขลังและเดินทางกลับเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้านะฮะ
ก็ต้องทำเรื่องทุกอย่าง ให้ครอบครัวเรา ที่ทางประเทศไทยก็พี่ให้ช่วยเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียน
ว่ามาดามอ้อยเนี่ยเขาถูกอะไรเป็นลอตเตอรี่เป็นลอตเตอรี่ของต่างประเทศแบบ double jackpot เลยอ่ะ 6,000 ล้านอ่ะที่เขาถูกลอตเตอรี่มาแต่จริงๆมันมีประเด็นเยอะมาก
บิลลี่
เดี๋ยวตามต่อไป
ตามต่อเอามาจอดแล้วเปลี่ยนเป็นป้ายแดงแล้วขับออกไป คือเราเห็นกล้องวงจรปิดออกจากบ้านมาสองคันแล้วก็เอาไปคันหนึ่งแล้วฝากขายจอดไว้ที่
ให้ชุดแรก จุดนี้ก็สอบปากคำไปเลย เข้าสู่สำนวน ว่า จำหน่ายใจแปล เป็นแร่แปรธาตุ บิลลี่
เดี๋ยวตามต่อไป
ตามต่อเอามาจอดแล้วเปลี่ยนเป็นป้ายแดงแล้วขับออกไป
จำหน่ายใจแจก
ก่อนจนถึงวันนี้4 บอตอนนี้เหลือบอเดียวที่เป็นตำรวจที่ยังอยู่ในประเทศไทย
ท่านผู้ชม3จุดครับกรุงเทพ2จุดโคราช1จุดพบรถหรูของผู้ต้องหาเป็นจำนวนมากครับ จุดแรกครับที่กรุงเทพมหานครเป็นโกดังอยู่เลียบมอเตอร์เวย์นะครับคันสีเทาเนี่ยเป็นของหนึ่งในพี่น้อง4 บอเป็นของบิ๊กเบนซ์อีก2คันมีคันสีขาวแล้วก็คันสีฟ้า
ค่ะจุดที่2นี้เป็นบริษัทไฟแนนซ์ย่านพัฒนาการจุดนี้ไปเจอรถหรูสีดำคันนี้เป็นของซิโก้นายณัฐพงษ์ รชินลาค่ะเป็นผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมเป็นคนแรกก็คือคนที่ตำรวจไปค้นบ้านหรูย่านเลียบคลองประปาจังหวัดนนทบุรีจับกุมซิโก้ได้ในจังหวัดอุดรธานีค่ะ
วันนี้เจอรถหลายคันนะครับแต่คันที่
แล้วก็ต่อมาเมื่อวานนี้นะครับที่ศาลอาญารัชดานะครับกลับกลายว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยเจ้าบ้านของเฮียแตมนะครับจำนวน5หลังราคา 50,000 บาทเพราะว่าค่าไฟฟ้านะครับของบ้านบิ๊กโจ๊กนะครับนะมีการใช้เงินนะครับของผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะครับนะเป็นคนจ่ายให้นะครับโดยใช้บัญชีนะครับเว็บพนันของมินนี่นะครับนะเป็นคนจ่ายค่าไฟให้
คือชื่อค่ะคนเป็นเจ้าของทาวน์โฮมทั้ง5หลัง
ธุรกิจของเฮียแตมเนี่ยอยู่ที่อุดรธานี
เนี่ยนะมีรถบรรทุกเป็นร้อยคันมีทั้งหมด17สาขากระจายทั่วอีสานกับภาคกลางจุดใหญ่อุดรขอนแก่นโคราชความสัมพันธ์ระหว่างบิ๊กโจ๊กกับเฮียแตมเขาสนิทสนมกันมานานไม่รู้ว่าเป็นญาติกันหรือเปล่าแต่ในฐานะผู้ใหญ่ที่เคารพรักที่เขาสนิทกัน
เป็นคนดูแลเว็บไซต์ซึ่งมีความสำคัญนะครับ คนแรกซ้ายสุดก็คือกวินวัฒน์เกตโกวิทเป็นโปรแกรมเมอร์ยังจับไม่ได้นะครับ คนที่สอง จับสายชื่อเล่นว่าไมค์ครับชื่อจริงก็คือนพมนัสสังคทรัพย์เป็นโปรเจกต์ที่ตรวจสอบได้เนี่ยบริษัทเดียวก็คือบริษัท BAK ขจรบุญถาวรจำกัดนะครับเจอรถหรูที่เกี่ยวข้องกับเทาเนี่ยเป็นของหนึ่งในพี่น้อง4 บอเป็นของบิ๊กหรือว่านายกิติพงศ์ขจรบุญถาวรนะครับ ส่วนรถเบนซ์อีก2คันมีคันสีขาวแล้วก็คันสีฟ้าเป็น
ตอนนี้ทราบว่ามีการ
21 คน มีความผิดฐานร่วมกันเปิดเว็บพนันชื่อว่าหวยสด plus มาเก๊า888 และอีกหลายเว็บไซต์ ซึ่งจำเลยทั้งหมดเนี่ยให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
เรื่องสโมสรเนี่ยนะครับ ก็ต้องโดนอายัด
สโมสรฟุตบอลยังดำเนิน
การจับเครือข่ายครับ
เธอยึดไปเมื่อวานนี้หัวใจที่ซนเหมือนเด็กไม่ทันได้ใบขับขี่เธอยึดไปเมื่อวานนี้หัวใจที่ซนเหมือนเด็กไม่ทันได้ใบขับขี่
แล้วคริสเป็นใครคริสคือเลขาของบิ๊กโจ๊ก แล้วคริสสายพอบิ๊กโจ๊กโอนมาที่บัญชีแม่นะโอนให้น้องชายบิ๊กโจ๊กนะโอนค่าใช้จ่ายกับมือถือบิ๊กโจ๊กค่าน้ำค่าไฟต่างๆนานาภาคภูมินั่งอยู่กับมินนี่แล้วมีการโอบกอดกันแบบนั้น เนี่ยครับ ทุกคนก็เลยมองว่าหรือเป็นเพราะภาคภูมิพาเข้ามา นี่คือคนก็เชื่อมโยงนี้แล้วนะฮะหนึ่งประเด็นที่สองอ่ะเป็นเส้นทางการเงินอีกที
สมมติเอาไว้ยาวเลยมีคนเข้าไป
แสกหน้า
รถลาโมกินี่คันนี้จะเป็นรถของนายบอยหรือเปล่าเงิน6 ล้านเนี่ยเป็นเงินที่นายบอยมอบให้นายเบนซ์ไว้ดาวน์รถนะและผ่อนให้อีกนะ
แถลงข่าวพยายามตรงนี้แหละว่านี่ทำในนามของสารวัตรสัวหรือเปล่า
สิ่งที่ ตั้มกระทำก็คือการเป็นตัวแทนของเว็บออนไลน์คือนายตัว
คอมเมนต์ด้วยทนายษิทราเบี้ยบังเกิดทนายก็มาตอบคอมเมนต์นะคะระบุว่า คุณชูวิทย์
หวยสด plus มาเก๊า888และอีกหลายเว็บไซต์
หมายจับก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นต้องแสดงให้เห็นว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องสู้คดีกัน
งานเลี้ยงขอบคุณลูกน้องที่มา
ไปก่อนหน้านี้ช่วงเดือน
ก่อนเมื่อ10 ปีแล้วเนี่ยสัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนนะครับ
ทนายตั้มไม่ได้ให้เพราะความสรรหาให้เพราะจะให้ทำแอปแต่อันนี้เองวันนี้ทนายตั้มเองก็บอกว่า71 ล้าน
ก็สนามเด็กเล่นของชั้นอนุบาล
กำลังระบาดอ้อยหรือว่าคุณอ้อยนะคะในพื้นที่บ้านโป่งอีเก้งที่อำเภอ
ไอ้ธุรกิจที่มาดามอ้อยบอกว่าเป็นธุรกิจสามีทำขนมปังพอไปตรวจสอบประวัติของสามีมาดามอ้อยอ้าวเป็นพนักงานยกของให้กับบริษัทขายเฟอร์นิเจอร์ ไอ้ร้านเบเกอรี่ที่บอกอ่ะมันเป็นร้านคริสเตียนของตระกูลเลเยอร์ซึ่ง เขากำลังประกาศขายกิจการอยู่และอันนี้ CSILA เขาอ้าง
ว่าไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันกับธุรกิจเขา
แล้วนอกจากนี้ CSILA ก็ยังบอกด้วยว่าอ่ะพอบอกว่าไม่ใช่ธุรกิจเกี่ยวกับ เบเกอรี่ที่ทำให้รวยก็ออกมาเปิดอีกว่ารวยเพราะถูกลอตเตอรี่แจ็คพอตแต่เขาบอกไอ้งวดที่บอกว่าถูกคนไปรับรางวัลก็ไม่ใช่ทั้งมาดามอ้อยและสามีมาดามอ้อยเนี่ยเขาจะมีรอยสัก แต่คนไปรับก็ไม่ใช่แล้วก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับครอบครัวมาดามอ้อยถูกหวยจริงหรือไม่แล้วก็ยังพูดอีกจริงๆโอ้โหเยอะเลยนะ CSILA เอาอีกเรื่องไอ้เรื่องที่บอกว่าซื้อบ้านไปตรวจสอบรูปทนายตั้ม นี่มันที่พักผู้สูงอายุ
ไม่ใช่บ้านของคุณอ้อย
นี่มันรูปของที่พักผู้สูงอายุไม่ใช่บ้านคุณอ้อย ข้อเท็จจริงมันคืออะไรกันแน่
ผ่านมานะครับเราจะได้เห็นนะครับบิ๊กโจ๊กนะครับให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนนะครับในกรณีที่บ้านห้าหลังนะครับนะ ครั้งแรกเนี่ยที่หน้าบ้านนะครับในขณะที่มีการค้นเนี่ยบิ๊กโจ๊กยืนยันนะครับต่อสื่อมวลชนว่าเป็นบ้านของตัวเองนะครับนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตอนสายๆนะครับก็ไปแถลงข่าวที่นะครับสโมสรตำรวจว่าเป็นบ้านของญาตินะครับนะแล้วก็ต่อมาเมื่อวานนี้นะครับที่ศาลอาญารัชดานะครับกลับกลายเป็นว่าบิ๊กโจ๊กนะครับจำนวน5หลังราคา 50,000 บาทนะครับซึ่งจากหลักฐานนะครับก็เสี่ยแตมเนี่ยก็มีการจ่ายค่าส่วนกลางให้นะครับแต่ว่าค่าไฟนะครับที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าให้คิดนะครับเป็นคนไปจ่ายนะปรากฏว่าจากการตรวจสอบนะครับเส้นทางการเงินเนี่ยพบว่าค่าไฟฟ้านะครับของบ้านบิ๊กโจ๊กนะครับนะมีการใช้เงินนะครับของผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะครับนะเป็นคนจ่ายให้นะครับโดยใช้บัญชีนะครับเว็บพนันของมินนี่นะครับนะเป็นคนจ่ายค่าไฟให้
อย่าไปฟังอะไรมากบางที
อะไรพระเอกอาจจะเป็นผู้ร้ายนางเอกอาจจะเป็นผู้ร้ายอะไรพวกนี้นะก็ขอให้นั่นเดี๋ยวพวกเรามีหน้าที่เราเป็นเจ้าที่ด้วยพยานหลักฐาน เดี๋ยวใครเกี่ยวข้อง
บิ๊กเต่าบอกอย่าเพิ่งไปฟังอะไรมากแต่เหมือนกับบอกไกลๆเลยว่าวันหนึ่งพระเอกอาจจะเป็นผู้ร้าย
อาจจะ เป็นเทวดา